ขอขอบคุณเพจผู้แปลกิวี่มังงะสบายๆ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับฟังกันเลย Let's go
เหรอเว่ยเว่ยนี่มัน
พ่อคะพี่สุเหลียงมาส่งหนูนะคะหนูก็เลยชวนเขาเข้ามานั่งในบ้านก่อน
ดีเลย ประธานเยเชิญนั่งก่อนเลยครับ บริษัทฉันยังไม่มั่นคงเลย ฉันต้องรีบคว้าโอกาสนี้ไว้ ต้องให้เขาช่วยให้ได้ ไม่ต้องหรอกครับ ผมแค่อยากจะคุยกับเว่ยเว่ยตามลำพัง
งั้นหนูขอตัวไปคุยกับพี่สุเหลียงก่อนแล้วกันนะคะพ่อ พ่อดื่มชาต่อเลยค่ะ
ช่างเถอะ แค่ซูเหลียงชอบเว่ยเว่ยแบบนี้ ฉันก็ยังมีโอกาสอยู่ดี
ที่ฉันพูดเนี่ยไม่ผิดเลยใช่ไหมล่ะคะพ่อฉันต้องให้คุณช่วยลงทุนในบริษัทของเขาแน่นอน
งั้นคุณคิดจะทำไงต่อไปล่ะ ผมตามคุณอะ
เรื่องนี้ไม่ต้องรีบหรอกค่ะ ให้เขารอไปก่อนแล้วกัน เรื่องที่สำคัญตอนนี้เนี่ยก็เรื่องผู้หญิงที่แม่คุณหาให้คุณนั่นแหละฉันว่าแม่คุณต้องกีดกันให้เราอยู่ห่างกันเร็วๆนี้แน่นอน คุณจะทำไงต่อคะ
เว่ยเว่ยฉันกับป่าเย่เราโตมาด้วยกัน ถ้าผมไม่ตกลง แม่ผมก็ทำอะไรไม่ได้แน่นอน
คุณนายเยอาจไม่พูดอะไร แต่ถ้าเธอจัดการเรื่องให้เลยล่ะคะ จะทำยังไง
หมายความว่าไง แม่ฉันคงจะไม่คิดทำร้ายเว่ยเว่ยใช่ไหม
พูดตามตรงเลยนะคะ แม่ฉันกับคุณนายเยไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ การที่เธอไม่ชอบฉัน มันก็เป็นเรื่องปกติ พี่ซูเหลียง ก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยพูดเรื่องนี้เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ฉันเข้าหาพี่เพราะว่าต้องการผลประโยชน์
เว่ยเว่ยผมรู้ ถ้าคุณมีปัญหาอะไร พูดกับผมได้ตามตรงเลยนะ
พี่ซูเหลียง เอาจริงแล้ว เรื่องนี้มันเป็นเรื่องระหว่างฉันกับคุณนายเย ยังไงฉันต้องไปคุยกับเธอด้วยตัวเอง เรื่องนี้พี่ยุ่งไม่ได้นะคะ โอเคไหม
เอ่อ
เรื่องนี้พี่เป็นคนกลาง มันลำบากใจมากเลยนะ ฉันรู้ค่ะ แล้วก็จะไม่ยอมให้พี่ต้องลำบากด้วย
ก็ได้ งั้นเดี๋ยวผมไปส่งกันแล้วกันนะ หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นดีนะ คืนนั้น
เรื่องบางเรื่องมันก็ควรจะต้องสะสางให้จบ
คุณนายครับ คุณอูมาถึงแล้วครับ คุณนายอยากเจอเธอหรือเปล่าครับ ให้เขาเข้ามาได้ มันกล้ามาถึงที่นี่เลยเหรอ
คุณนายเยคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ยอมให้ฉันพบ คุณพอจะรู้ใช่ไหมคะ ว่าฉันมาที่นี่เพราะอะไร
ถ้าจะให้เทียบกับปายเย่แล้วเนี่ยคนอย่างเธอเทียบฉันไม่ติดเลยนะ เอาตามตรงเลย เธอยอมถอนหมั้นกับลูกชายฉันไหม
คุณนายเยนี่อารมณ์ขันจังเลยนะคะ วันนี้ฉันมาเรื่องแต่งงานนี่แหละค่ะ แต่ว่าเพื่อตัวฉันเอง คุณนายเยคะ ตอนนั้นที่คุณมาแต่งงานกับตระกูลเยแทนแม่ฉันเนี่ย พอดีว่าฉันมีหนังสือฉบับหนึ่งนะคะ
คุณใช่ไหมที่เป็นคนหลอกตระกูลเยอะ
ตอนนั้นแม่ฉันกับอูชีหมิงท้องกันก่อนแต่ง แต่ต้องมีเรื่องที่ต้องแยกจากกัน และต้นเหตุก็เพราะว่าคุณ เรื่องนี้แม่ฉันไม่อยากยุ่ง แต่ว่าฉันจะเป็นคนคิดบัญชีแทนแม่ฉันเอง
แกพูดบ้าอะไรเนี่ย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่แกจะมาพูดเล่นได้นะ
งั้นเหรอ แล้วจะร้อนรนขนาดนี้ทำไม ถ้าเกิดว่าไม่ยอมเปิดทางให้ฉันเนี่ย ฉันอาจจะลากคุณตกนรกก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำดีกับฉัน ฉันก็จะทำดีกับคุณเหมือนกัน ตอนนั้นที่คุณมาถึงตระกูลเยเนี่ย ก็เพื่อที่จะเอาเรื่องแต่งงานมาอ้าง แต่ตอนนั้นเขาแต่งงานแล้วเพราะฉะนั้น คุณทำร้ายคุณนายเยตัวจริงเสียงจริง แล้วก็เอาเรื่องแต่งงานมาอ้างใช่ไหมล่ะคะ
เหลวไหล อีหนังบ้านี่ฉันประเมินแกต่ำไปจริงๆ กว่าฉันจะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับฉันเลยนะ ฉันจะไม่ยอมให้มันหายไปง่ายหรอก
คุณนายเย ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ไม่มีใครรู้เนี่ย หรือว่าฉันเองไม่มีหลักฐาน ฉันจะกล้ามาถึงที่นี่ไหมล่ะคะ เรื่องที่คุณทำเอาไว้ แม่ฉันรู้ทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่าเธอแค่ไม่คิดว่าการที่เธอทำดีกับคุณเนี่ย เธอจะได้รับผลแบบนี้ <laughs> ใช่ นี่มันแค่ฉบับสำรอง เพราะว่าในมือฉันยังมีอีกหลายฉบับเลยนะ
แกต้องการอะไรกันแน่ พูดข้อเสนอแกมา ฉันจะต้องหาโอกาสที่จะเหยียบนางนี่ให้จมดิน ฉันจะไม่เก็บมันไว้เด็ดขาด
ข้อเสนอของฉันมันง่ายจะตาย แค่อย่ามายุ่งเรื่องของฉันกับพี่สุเหลียงก็พอ เพราะว่าเสร็จเรื่องเมื่อไหร่ ฉันจะไปเองไม่ต้องห่วง
แล้วหลักฐานที่อยู่ในมือเธอล่ะ
ฉันจะให้พี่ซูเหลียงทั้งหมด ก็ถือว่าเป็นค่าจ้างที่ฉันใช้ประโยชน์จากเขาก็แล้วกัน
ทำไมยังไม่ออกมาอีกเนี่ย แม่คงจะไม่ทำอะไรเว่ยๆหรอกใช่ไหมเนี่ย เว่ยๆเป็นอะไรไหมทำไมเพิ่งจะออกมาตอนนี้ล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ แค่คุยกับคุณน้าเพลิน เรื่องทุกอย่างโอเคแล้วล่ะค่ะ
จบแล้วจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ เรากลับบ้านกันเถอะนะ วันนี้ไปนอนคอนโดดีไหมคะ
แม่ฉันไม่ใช่คนอารมณ์ดีเท่าไหร่ แต่ว่ากลับคุยกันจบง่ายแบบนี้เลยเหรอ เว่ยเว่ยคุยอะไรกับแม่กันแน่นะ ทำไมวันนี้ถึงอยากไปอยู่ที่คอนโดล่ะ ถ้าเกิดว่าขาหายดีแล้ว จะไปอยู่ที่นั่นเลยหรือเปล่า
อยากพักผ่อนนะคะ
ได้เลย งั้นเดี๋ยวไปส่งที่คอนโดนะ ครึ่งชั่วโมงต่อมา เว่ยเว่ยดูท่าทางคุณเหนื่อยมากเลยนะ รีบอาบน้ำแล้วไปพักผ่อนเถอะนะ ผมกลับก่อน
เดี๋ยวก่อนค่ะ
เว่ยเว่ยเป็นอะไรไป
คืนนี้คุณอย่ากลับเลยนะคะ
เว่ยเว่ยคุณจะเสียใจทีหลังไหม
ไม่ค่ะ
เช้าวันต่อมา
พี่ซูเหลียง ถ้าเกิดว่าฉันสามารถหยุดเวลานี้เอาไว้ได้ มันก็คงจะดีมากเลยนะ
เว่ยเว่ยกี่โมงแล้วอะ
ใกล้จะได้เวลาเข้างานแล้วนะคะ รีบตื่นเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันไปทำข้าวต้มให้นะ
เมื่อคืนฉันกับเวยเวยทำไมเหมือนว่าฉันกำลังฝันอยู่เลย ทำอะไรอยู่เหรอ หอมจังเลย
ข้าวต้มค่ะ คุณไปเอาชามมาเร็ว ข้าวต้มใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ
คุณอุตส่าห์ทำให้ ผมต้องกินให้หมดแน่นอน ทำไมให้กินนิดเดียวเองล่ะ
ไม่อย่างนั้นก็ไปทำงานสายสิคะ
ผมเป็นทายาทเจ้าของบริษัทนะ จะไปสายไม่ได้เลยเหรอ ไม่ต้องห่วงหรอก สายนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
เอาล่ะค่ะ รีบไปทำงานได้แล้วนะ เดี๋ยวฉันต้องไปเรียนแล้ว
ไปเถอะ เดี๋ยวผมมารับไปทานข้าวนะ
โอเคค่ะ พี่ซูเหลียง ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้ว เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ฉันก็ไม่เสียใจแล้วล่ะ
ขณะเดียวกัน
คุณน้าคะรอนานไหมคะ
เสี่ยวเย่เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ทำงานกับซูเหลียงโอเคไหม
ช่วงนี้พี่เขาไม่เคยมองหน้าหนูด้วยซ้ำนะคะให้คนอื่นมาสอนงานฉันแทน
ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะเธอกับเขาโตมาด้วยกันนะทำไมเขาถึงทำแบบนี้
คุณน้าคะก่อนหน้านี้หนูยังไม่ได้บอกเมื่อหลายวันก่อนหนูนัดกับคุณอู๋ไปทานข้าวไม่กี่นาทีต่อมาพี่สุเหลียงก็มาเลยแถมยังมาหักหน้าหนูอีก
เจ้าซูเหลียงทำไมถึงทำอะไรตามใจตัวเองขนาดนี้นะต้องเป็นเพราะเยอูเวยเวยมันล้างสมองมาแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะน้ากับอูเวยเวยได้ปะทะกันอยู่หลายครั้งเหมือนกันยายนั่นมันเป็นคนชั้นต่ำไม่มีอะไรต้องกลัวหรอกจัดการกับคนแบบมันไม่ได้ยากหรอก น้าถามซูเหลียงแล้วอูเวยเข้ามาหาเขาเพราะผลประโยชน์เท่านั้นไม่ได้จริงจังหรอกน้าก็อยากจะรู้ว่ามันจะได้สักกี่น้ำ
อย่างนั้นเหรอคะ ฉันรู้สึกว่าอูเวยไม่ใช่คนธรรมดาถ้าเกิดว่าตระกูลเยจัดการมันได้แบบนี้ฉันก็พอมีหวัง ไม่รู้ว่าคุณนายเยจะหาเรื่องอะไรมาให้ฉันอีกเมื่อวานตอนที่ฉันไปจัดการนางนางก็ดูไม่ค่อยจะพอใจ เวยเวยคิดอะไรอยู่หรอฉันเรียกเธอตั้งนานแน่ ไม่มีอะไรเลิกเรียนแล้วไปห้องสมุดกันไหม ไปห้องสมุดทำไมอ่ะงานแข่งบาสกำลังจะเริ่มแล้วนะรุ่นพี่กู้ฮวาอยากให้เธอไปดูด้วยนะ ฉันส่งข้อความให้เธอแล้วไม่ได้อ่านหรอ ฉันเจอรุ่นพี่กู้ฮวาน่ะเขาบอกอยากให้เราไปงานแข่งบาสวันพรุ่งนี้น่าจะแข่งเสร็จก่อนพักเที่ยงเราไปด้วยกันนะ อ๋อฉันลืม เมื่อวานเกิดเรื่องขึ้นเยอะแยะเลย เรารีบไปกันเถอะเวททำไมหน้าแดงขนาดนั้นล่ะเป็นไข้หรือเปล่า ฉันไม่เป็นไรรู้สึกร้อนนิดหน่อยน่ะรีบไปเถอะเดี๋ยวไม่ทัน เราน่าจะไปซื้ออะไรมากินหน่อยนะเพราะไงแข่งตั้ง2 ชั่วโมง ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวฉันนั่นไปกินข้าวกับพี่ซูเหลียงดูแข่งเถอะ วายรุ่นพี่หล่อมากเลยล่ะ ไม่มีอู่เหมิงเหมิงรุ่นพี่ก็น่าจะหาคนที่เหมาะสมได้มากกว่านางแล้วล่ะ เวยเวยอะไรของเธอเนี่ยเธอคงไม่ได้ชอบรุ่นพี่กู้ฮวาใช่ป่ะแบบนี้คุณชายเยจะว่าเอาได้นะ เพอเจออะไรเนี่ยฉันกับรุ่นพี่เป็นเพื่อนกันฉันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นสักหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าฉันเป็นแค่นักศึกษาธรรมดาแล้วก็บางทีอาจจะชอบรุ่นพี่เขาก็ได้นะ
หลังจบการแข่งขัน วันนี้พี่ชนะ งั้นเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวกันแล้วกันนะ
ขอโทษด้วยนะคะ พวกเรามีนัดแล้ว เอ๊ะ หวานอี้ เธอมีนัดอะไรหรอ
เวยเวยหวานอี้ ดูเหมือนว่าน้องสาวสองคนจะยุ่งซะแล้ว งั้นพี่ไปก่อนนะ
พี่คะ พี่กับหวานอี้คบกันแล้วหรอ
ใช่แล้ว เพิ่งตกลงกันเมื่อ2 วันก่อนน่ะ เรื่องนี้ต้องขอบคุณเธอมากเลยนะ ถ้าไม่ได้เป็นแม่สื่อให้เราก็คงไม่ได้คบกัน
เป็นเรื่องของพรหมลิขิตต่างหากล่ะคะยินดีด้วยนะคะทั้งสองคน ดูเหมือนพี่เหลียงเจิ้นจะยอมแล้วจริงๆ งั้นฉันก็สบายใจ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไรกับคุณชายเหอะอ่ะนี่มันเรื่องอะไร
จะไม่ไปกินข้าวกับเราจริงๆหรอ ไปเดทกันสองคนเถอะจ้าฉันไม่อยากไปเป็นก้างน่ะ พี่คะดูแลว่านเจียงดีๆนะคะ รู้ไหม ถ้าเกิดว่าทำร้ายเพื่อนฉันแล้วก็เจอดีแน่นอน
พี่อบอุ่นขนาดนี้จะไปทำร้ายเธอได้ไงกันล่ะ ว่าแต่เธอนั่นแหละอย่ารังแกประธานเยนักล่ะ เราไปก่อนนะ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาเลี้ยงข้าวเธอสองคนละกันกลับดีๆนะ
โอเคค่ะ รีบไปเถอะ พี่เจอความสุขของตัวเองแล้วรอให้ฉันเสร็จเรื่องเมื่อไหร่ฉันคงจะต้องกลับไปคนเดียวสินะ รำคาญชะมัด
เมื่อกี้ยืนเหม่ออะไรอยู่หรอ ฉันบีบแตรอยู่ตั้งนานแน่
พี่ชายฉันมีแฟนแล้วค่ะ คนนั้นคือว่านเจียง ต่อจากนี้ไป ฉันคงสบายใจได้แล้วใช่ไหม
งั้นเหรอ งั้นเราก็ควรจะเลี้ยงข้าวพวกเขานะ ไปไหนแล้วล่ะ
ช่างเถอะค่ะให้พวกเขาไปเดทกันเถอะไว้คราวหน้าละกันนะเพราะเขาเพิ่งจะตกลงคบกันนะคะให้เขาไปกันสองคนก่อนนะ
เวยเวยคุณไม่เชื่อใจผมเหรอ
คุณคิดมากไปแล้วนะ ฉันหิวแล้วล่ะค่ะ เราได้ไปกินข้าวกันเถอะนะ
อูเวยเวยทำไมแกถึงได้โชคดีขนาดนี้นะ ก่อนหน้านี้พี่สุเหลียงแทบจะไม่ให้ผู้หญิงแบบนี้เข้าใกล้เลยด้วยซ้ำ
คุณน้าคะ วันนี้หนูเห็นพี่ซูเหลียงอยู่กับอุยเหวยตลอดเลยค่ะ ไม่ตอบข้อความหนูเลยด้วย แต่ว่าหนูเห็นอุยเหวยกับคุณไซเหอดูสนิทกันมากเลยนะคะพวกเขา
ตระกูลเฮอ นี่อูเวยเวยมันกล้าอ่อยคุณชายเหองั้นเหรอเนี่ย ก็นะ ผู้หญิงอย่างนั้นน่ะ มันสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อการแก้แค้น งั้นก็ถึงเวลาที่ฉันควรจะลงมือแล้วล่ะ เสี่ยวเย่ ผู้หญิงคนนั้นนี่มันมีความสัมพันธ์กับตระกูลเหอมานานแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ว่านาจะพูดกับซูเหลียงยังไง เขาก็ไม่ฟังนาเลยยังไงหนูต้องช่วยนานะลูก
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณน้าเรื่องที่มหาลัยเนี่ยหนูรับรองว่าจะจัดการอย่างดีเลยละค่ะ
ฮะ มีรูปนี้แล้วก็ยังไงก็สามารถทำให้มันโดนไล่ออกจากมหาลัยแล้วล่ะ เวยเวยร้านนี้อาหารอร่อยมากเลยนะ ลองชิมดูสิว่าถูกปากไหม
ค่ะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมข้อความดังไม่หยุดเลยล่ะ
อูเวยเวยกล้าเหยียบเรือสองแคมเลยเหรอเนี่ย คนแบบนี้อยู่ในมหาลัยเราได้ไงอ่ะ ฉันว่าควรไล่นางออก แอดสาขาแฟชั่นอูเวยเวย
นี่มันฝีมือคุณนายเยงั้นหรอ
เวยเวยเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นหรอ เธอคนนี้เป็นผู้หญิงที่น่ารังเกียจที่สุดในโลกใบนี้ เป็นคู่หมั้นของคุณซาเย แต่กลับอ่อยคุณซายเหอในเวลาเดียวกัน คอมเมนต์ที่หนึ่งผู้หญิงคนนี้ด้านเกินไปไหมอะดูท่าทางก็ไม่น่าคบแล้ว คอมเมนต์ที่สองน่าสงสารคุณซาเยกับคุณซายเหอนะ เอามาให้ฉันสักคนก็ได้ ฉันจะรักษาใจของพวกเขาอย่างดีเลยจ้า คอมเมนต์ที่สามคนแบบนี้ไม่ตายดีแน่นอน ใครเป็นคนทำกล้าทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าเกิดว่าฉันหาตัวเจอ ฉันจัดการแน่นอน